สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับ Kru Nam ค่ะ ในวิชานาฏศิลป์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ค่ะ องค์ประกอบนาฏศิลป์นะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบเลยทีเดียว ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักคำว่านาฏศิลป์กันก่อนค่ะ คำว่านาฏศิลป์นี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะว่ามันหมายถึงอะไร แต่วันนี้คุณครูจะขอทบทวนให้นักเรียนฟังอีกทีนึงนะคะว่าคำว่านาฏศิลป์นั้นหมายถึงศิลปะแห่งการละครนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นลักษณะใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือระบำ รำ ฟ้อน โขนละครค่ะ ซึ่งในแต่ละอย่างนะคะก็จะมีรูปแบบของการแสดงที่แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบแรกนะคะก็คือระบำค่ะ ระบำจะมีผู้แสดงตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป การแสดงนะคะก็จะเน้นไปถึงความพร้อมเพรียงของผู้รำค่ะ แล้วก็จะดูการแต่งกายที่สวยงามด้วยนะคะ ระบำก็จะแบ่งเป็นระบำใหญ่ๆนะคะ ก็คือระบำมาตรฐานและระบำเบ็ดเตล็ดค่ะ ระบำมาตรฐานนะคะก็จะใช้ผู้หญิงแสดงล้วนค่ะ ท่ารำนะคะก็ไม่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เนื่องจากบรมครูทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ท่ารำไว้ ซึ่งเราก็จะยึดมั่นเป็นแบบแผนกันมานะคะ การแต่งกายก็จะแต่งกายด้วยการยืนเครื่องพระนางค่ะ ต่อมานะคะก็คือระบำเบ็ดเตล็ดค่ะ ระบำเบ็ดเตล็ดนะคะ ก็เป็นระบำที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยเพื่อให้ทันสมัยต่อโลกนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงที่มีบทประพันธ์หรือไม่มีบทประพันธ์ก็ได้ บางการแสดงก็จะถูกสอดแทรกอยู่ในละครค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือรำค่ะ รำนะคะก็จะมี 3 ลักษณะใหญ่ๆนะคะ 1 ก็คือรำเดี่ยว 2 รำคู่ และ 3 รำหมู่ค่ะ รำเดี่ยวนะคะก็คือการรำคนเดียวนะคะ บอกถึงลักษณะพิเศษของตนเองนั่นเองนะคะ แล้วผู้ที่ได้รับบทบาทในการแสดงเนี่ยก็จะฝึกทักษะอย่างดีเลยเพื่อเอามาโชว์กันนะคะว่าฉันมีทักษะที่ดีในการร่ายรำขนาดไหนนะคะ ในรูปก็จะเป็นฉุยฉายพราหมณ์นะคะ และฉุยฉายนางวันทองค่ะ ต่อมานะคะก็คือการรำคู่ค่ะ การรำคู่นะคะจะมี2อย่างค่ะ ก็คือการรำที่เป็นการต่อสู้โดยการใช้อาวุธ เช่นการต่อสู้ด้วยกระบี่กระบอง และอย่างที่สองนะคะก็คือการรำที่ตัวแสดงทั้งสองคนได้มาอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน แล้วก็เกิดการไล่รำกัน อวดความสวยงามของแต่ละบุคคลค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือการรำหมู่ค่ะ การรำหมู่นะคะก็คือการรำที่มีผู้แสดงมากกว่า2คนขึ้นไป แต่การรำหมู่ชนิดนี้นะคะ จะใช้บทประพันธ์หรือเพลงนะคะที่ไว้ใช้สำหรับรำเดี่ยว แล้วนำมาลำให้มีหลายๆบุคคล เพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือฟ้อนค่ะ ฟ้อนนะคะส่วนใหญ่เราจะเจอกันอยู่ในภาคเหนือใช่ไหมคะ เพราะว่าคำว่าฟ้อนนะคะก็จะหมายถึงการฟ้อนรำที่อ่อนช้อยและงดงาม ทีนี้นะคะในสมัยก่อนก็จะสามารถฟ้อนรำได้แต่เจ้านายนะคะ หรือ คนที่อยู่ในคุ้มในวังเท่านั้นที่จะสามารถรำในพิธีต่างๆได้ แต่ในปัจจุบันนะคะใช้สำหรับนักแสดงทั่วไปนะคะ แล้วก็จะจัดในพิธีสำคัญของบ้านเมืองเท่านั้นค่ะ แต่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือที่เรียกกันว่าภาคอีสานก็มีการฟ้อนเช่นเดียวกันค่ะ การฟ้อนชนิดนี้นะคะ ก็จะไปคล้ายคลึงกับของภาคเหนือค่ะ ซึ่งการฟ้อนก็จะฟ้อนได้ในเฉพาะงานพิธีสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือโขนค่ะ โขนนะคะก็จะเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงเลย การแสดงก็จะใช้ผู้ชายแสดงล้วนทั้งหมด การแต่งกายนะคะก็จะเป็นการแต่งกายยืนเครื่อง ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามบทบาทของตัวละคร ผู้แสดงโขนนะคะก็จะสวมใส่ศีรษะเพื่อปิดบังใบหน้า ยกเว้นตัวละครที่เป็นตัวพระนะคะ ไม่ต้องสวมศีรษะนะคะในการปิดบังใบหน้า เพราะว่าเป็นมนุษย์นะคะก็จะต้องมีการแต่งหน้าที่สวยงามค่ะ การแสดงโขนนะคะก็จะแสดงอยู่ในเรื่องของรามเกียรติ์ ในสมัยก่อนนะคะก็จะนำนักรบหรือทหารเนี่ยนำมาฝึกเพื่อเป็นมหรสพเวลาให้พระมหากษัตริย์นะคะได้ชมกันในงานพิธีสำคัญค่ะ ต่อมานะคะก็คือละครค่ะ ละครนะคะก็จะมีการแสดงที่คล้ายคลึงกันกับโขนเลย แต่จะไม่มีบทของการต่อสู้ที่มีฉากอลังการมากมายนะคะ ละครก็จะนำมาจากบทวรรณกรรม หรือนิยายนะคะนำมาดัดแปลงให้เป็นท่ารำซึ่งละครนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งแต่งกายเป็นคนไทยและทั้งแต่งกายเป็นสัญชาติอื่นๆค่ะ ลักษณะของการแต่งกายนะคะก็จะเป็นการยืนเครื่องค่ะ เราก็มาดูองค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะว่าการแสดงที่ดี การแสดงที่สวยงามจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างค่ะ องค์ประกอบนะคะก็จะมีเรื่องของจังหวะและทำนองค่ะ ผู้แสดงนะคะก่อนที่เราจะออกไปแสดงเนี่ยสู่สายตาผู้ชม จะต้องฝึกการนับจังหวะและฝึกฟังทำนองให้ดีนะคะ ถ้าผู้แสดงเนี่ยแสดงโดยที่ฟังจังหวะหรือทำนองไม่ออก การแสดงนั้นก็จะไม่เกิดความสวยงามนะคะ ก็คือการรำคร่อมจังหวะนั่นเองค่ะ ฉะนั้นผู้ที่จะแสดงหรือฝึกหัดนาฏศิลป์เนี่ยอันดับแรกเลยจะต้องฟังจังหวะและทำนองออกนะคะ องค์ประกอบต่อมานะคะก็คือคำร้อง นาฏยศัพท์ และภาษาท่าค่ะคำร้องนะคะที่สำคัญเลยก็ต้องเป็นคำร้องที่มีความไพเราะนะคะ และความหมายที่ลึกซึ้งชัดเจนค่ะ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ เมื่อผู้รำเข้าใจคำร้องได้ถึงบทบาทแล้วนะคะ การแสดงนาฏยศัพท์หรือภาษาท่าที่ใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามคำร้องให้สอดคล้องกันด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้สื่อถึงอารมณ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจนค่ะ ในภาพนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ตอนขับพิเภกค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าใน 4 ตัวละครนี้มีตัวละครอะไรกันบ้างค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นยักษ์ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าเมืองกรุงลงกาด้วยนะคะ เป็นคู่ปรับของพระรามค่ะ ตัวละครต่อมานะคะก็คือกุมภกันค่ะ เป็นน้องแท้ๆของทศกัณฐ์นะคะ แล้วก็เป็นพี่ชายของพิเภกตัวละครที่นั่งอยู่ตรงกลางค่ะ และตัวละครสุดท้ายนะคะก็คืออินทรชิตค่ะ เป็นลูกชายของทศกัณฐ์นะคะ ในภาพนี้นะคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาต่อว่าตอนขับพิเภกนี้มันมีเหตุการณ์อะไรค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูองค์ประกอบอีก 2 อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คืออุปกรณ์และก็เครื่องแต่งกายค่ะ การแสดงที่จะสมบูรณ์นะคะ หรือจะให้สวยงามมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็จะต้องรู้จักการใช้อุปกรณ์ที่ถูกประเภทและถูกต้องด้วยนะคะ และเครื่องแต่งกายก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ การแต่งกายไม่ใช่ว่าจับอะไรมาใส่ก็ได้ เราจะต้องดูเรื่องของการแต่งกายที่มีความสวยงาม สีที่เข้ากันนะคะ แต่งกายมาอย่างไรให้น่าดูน่ามองค่ะ
สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำในรูปแบบของแผนผังความคิดหรือ mind map นะคะ โดยแยกออกมาค่ะว่านาฏศิลป์มีกี่ประเภทนะคะ และมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นเกี่ยวกับการแสดงของนาฏศิลป์ประเภทนั้น แล้วก็องค์ประกอบนาฏศิลป์ค่ะ แค่นี้นะคะง่ายๆเลยค่ะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ชั้นส่งตามที่เรานัดหมายกันด้วยนะคะ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็พอที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของนาฏศิลป์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ให้นักเรียนมาติดตาม และเจอกับ Kru Nam ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ